สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่อง อะไรก็ไม่รู้ มาเลย แกะกันเลย มือมันจะเข้มหน่อยนิดนึง
ไม่ต้องตื่นเต้นนะไทยมีเมือกนะ แต่ผมก็อยู่เป็นกำลังใจให้ไทยมีเมือกนะคลิปนี้นะครับ ไทยมีเมือกก็จะมาแกะของตัวเองนะครับ สั่งมาจากสั่งดอกพี่น้องเลย ก็เลยเบิ่งน้ำเดียวคำมันรุ่นเดียวหาหน้าจำมันบตรงปกหาหน้าพี่น้องเออ
อะไรก็ไม่รู้
แต่เขาถ่ายคลิปแล้ววันนี้คำมันบตรงปกเราก็ส่งคืนได้ล่ะ โอ้ได้โทรศัพท์ใหม่อ๋อฮะ โอ้เบิ่งเบิ่งเอากรรไกรมาตีนี่โอ้สงสัยจะเป็นโทรศัพท์พี่น้องมาเบิ่งเด้อเป็นรูปโทรศัพท์
ลำโพง
ลำโพงบ่เอานึกว่าโทรศัพท์บ่แม่นนะครับ
อ๋อ
ลำโพงทูมูฟ
เป็น
ลำโพงทูมูฟบ่
เออ
ทูมูฟหรือบลูทูธวะ เดี๋ยวครับเป็นกระเป๋าน่ารักขนาดเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนทางในมัน งงแล้วงงเลยมาที่ซอยที่ซอยไทยวีมึก ไอ้มกเอาตัวนี้ออกก่อน
เออ
เอาขึ้นมานี่
อะไรครับ
อื มมาส่องลูกงามสำเร็จวะ
นี่
โอ้คือจะคักแต่ว่ามันสิเบียดออกบ่เนาะ
เฮ้ยคุณตัวนั่นแหละ
เออ
คุณต้องไปกิน
บ่
เออ
โอ้ยี่ห้อเดียวกันเออแม่นลียี่ห้อ
เออน้อย
มาเชล
เออ
มาเซลโอ้ยเขาเซล ฮะล่ะพี่สิมาเซลก็มาเซลเด้อ่
นี
ยี่ห้อมาเซลบ่นี่พี่น้อง
สวยไหมพี่น้อง
อืม โอ้เปิดให้เบิ่งไงนะ โอ้จากเบิ่งนำเด้เนาะเสียงดีบ่เนาะ คันเสียงดีก็สิสั่งซื้อมาพังอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เปิดเลยครับ
ฮะ บ่จักแนวเปิดมันเยอะ บ่ได้ได้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน บ่แม่นบ่แม่น นี่ตัวนี้กดแช่ไว้ เด้ยเออฮะในการในการพี่น้องเสียงคือจะคักได้ให้ ให้ไทยมีมึกเขารอนะครับบลูทูธนะครับทำการบลูทูธนะครับตอนนี้แบตเต็มนะครับพี่น้อง ของใหม่พี่น้องแกะกล่องเลยฟังเสียงเอาเสียงที่ไออันอันนั้นเด้อ sound test เด้อเพราะว่ามันจะได้บ่ติดลิขสิทธิ์นะครับผม ก็มาฟังนำกันครับพี่น้องก็โอ้ยได้น้อยอันนี้คือสิเบสดีนะมันมีตัวใหญ่กว่านี้ครับเพิ่นอยากได้เพิ่นก็เลยอัน
ตัวง่าย
สั่งซื้อมา
ราคา
เดี๋ยวขอเบิ่งด้านหลังนะครับแป๊บนึงเด้อ ด้านหลังก็จะมีเสียบอ่าเป็นปุ่มอ่าเป็น เป็นเขาเรียกนะ Type C นะครับเป็นช่องเสียบ Type C แล้วก็เสียบ เอ ส ดี card แล้วก็ช่อง aux นะครับ aux สัญญาณเข้าไปนะครับ เอาไทยมีมึก แล้วก็มีปุ่มเลื่อนเพลงแล้วก็ ปุ่ม volume นะครับใน ปุ่ม pause ปุ่ม power ในตัวเดียวกันนะครับ ตัวกลางนะครับนี่ มันตัวเดียวมันสามารถเห็นได้หลายอย่างนะครับซูมือนี้ ซอฟต์แวร์นี่ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับลด ลดสิ้นเปลืองพวกฮาร์ดแวร์นะครับผมใช้ซอฟต์แวร์ช่วยนะครับผม เอามีมึกยำได้สิเปิดบัดนี้
สมมติ
ถ้าพังเสียงมันสิเบสออกอยู่บ่ฮานา แต่ตัวใหญ่ตัวนี้รู้สึกเบสดีนะครับทุ่มถึงทั่วนี้นะครับเครื่องเสียงนี่ออกแบบมาหนึ่ง กินไฟน้อยนะครับ เสียงดังชัดเจนนะครับ ลูกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวเดียวราคาก็ถูกต่างหากซุมื้อนี้มันโอ้ย มันดีค่าอีหลีครับพี่น้อง อ๋อแต่เห็นเป็นรูปลำโพงอ๋อสองลำโพงนะครับ แต่เห็นเป็นรูปเงาเราอะไรเห็นไหมเป็นเงาๆนะครับ เป็นก็คือคล้ายๆมีลำโพงสองตัวนะครับ อยู่ในนี้นะครับ อ่าถ้าที่สองดวงนะให้เป็นสองลำโพงนะครับโอ้แน่นอนขนาดเลย โอ้น้อยๆเนี่ย ซื้อว่าเสียงนี่แบบสุดยอดเลยใช้ได้เลยแหละครับ
ราคา
ราคาจากบาทนี่
ก็ สามร้อยยี่สิบแปด
สมราคาครับ สมราคา เยี่ยมครับ อืม นี่บลูทูธ บลูทูธได้เสียบเมมได้ โอเคนะครับ ก็ขอจบการรีวิว ให้ไทยมีมกเป็นคนเว่าไป
วันน่ะ
ให้จบจบขอจบการรีวิว ให้เฮาเห็น
ขอ จบ ขอจบเพียงแค่นี้
ครับ
ครับ
เจอกันคลิปหน้าเนาะ ขอฝากกดติดตามให้เลยครับเด้อ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ